ตัวนี้นะคะเขาก็ได้มีการปรับโฉมด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋โตโต้คาที่สุดรถยนต์มือสองโตโต้คาค่ะ วันนี้เก๋จะพาทุกคนนะคะ มาชมกับเจ้ารถกระบะคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว Hilux Revo 2.4 E Double Cab Prerunner นะคะ รถปี 2018 สีเทาคันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็ได้มีการปรับโฉมด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว กระจังด้านหน้าจะเป็นกรอบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำเมทัลลิก ไฟหน้าจะเป็นรูปแบบฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่นะคะ มาดูกันต่อกับด้านข้างนะคะสำหรับตัวล้อที่ได้เป็นล้อแม็กจากทาง Toyota ขนาด 17 นิ้วค่ะ ยางปี 2021 สภาพยังดูใหม่และพร้อมใช้งาน กระจกมองข้างค่ะ เป็นตัวโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ double cab รูปแบบ 4 ประตูได้ความกว้างภายในตัวรถ Prerunner เป็นตัวยกสูงแต่ขึ้นลงสะดวกสบายเพราะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำค่ะ มาดูกันกับกระบะด้านท้ายนะคะสำหรับด้านหลังค่ะ ตัวกระจกก็จะเป็นระบบไล่ฝ้านะคะ มีไฟเบรกที่ 3 ที่จับด้านหลังเป็นตัวโครเมียมค่ะ และแม็ก liner นะคะ ใหม่เลยค่ะทุกคนค่ะ ผิวแม็กยังสวยแม็กยังดูใหม่พร้อมใช้งานนะคะบอกเลยคันนี้คุ้มค่าอย่างแน่นอน และนี่ก็คือรอบๆตัวรถเราไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะ ด้านในเป็นโทนสีดำสภาพคือดูใหม่มากทุกคนค่ะเบาะที่ได้นี่เป็นเบาะผ้าเดิมๆลายพิเศษของเขาเลยนะคะ สภาพสวยไม่มีรอยขาดค่ะพวงมาลัยเป็นตัว multifunction นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะมีเป็นเครื่องเล่น media นะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen ด้วยเชื่อมต่อกับ USB HDMI ได้ค่ะ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ ขยับลงมาก็จะเป็นช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ค่ะ ที่วางของที่วางแก้วเกียร์ออโต้ 6 speed ค่ะ มาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ซ้ายมือเป็นตัว cool box และช่องใส่เอกสารค่ะ ตัวนี้จะได้ Airbag 3 จุดด้วยกัน ด้านหลังค่ะ สภาพเบาะสวยงามไม่แพ้ด้านหน้าเลย แล้วก็ด้านหลังเบาะคู่น่าจะมีเป็นที่แขวนของรองรับน้ำหนักได้ 4 กิโลกรัม ตรงกลางถ้าไม่มีคนนั่งดึงออกมาเป็นที่วางแขนแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้ 2 ตำแหน่งค่ะ ระบบเสียงคันนี้ก็ยังมาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด 4 ตำแหน่ง และนี่คือภายในตัวรถเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ มาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยค่ะ แล้วก็ body ด้านหน้าฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้น็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับด้วยนะ body หลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานกลางซ้ายขวาต่างๆ ยังคงสภาพเดิมแผ่นเพจจากโรงงานสภาพยังสมบูรณ์ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ก็เดิมๆเช่นเดียวกันค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซี ให้กำลัง 150 แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะดูแต่ละจุดกันไปแล้วนะคะ มาฟังราคากันบ้างค่ะคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 599,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%เลือกกันผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือน และมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ หรือว่าจะเป็น Facebook Line TikTok Instagram เว็บไซต์ YouTube นะคะ ก็ติดต่อมาได้ตามที่คุณสะดวกเลยค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาด รถสวยคัดสภาพเกรด A ยางยังดูใหม่ แม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นตัว double cab รูปแบบ 4 ประตูได้ความกว้างภายในตัวรถสามารถใช้งานได้หลากหลาย จะเดินทางใกล้เดินทางไกลก็ไปกับคุณได้แบบสบายๆค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ